เคยไหม ใจสั่น มือเย็น ก่อนกดปุ่มซื้อหรือขาย นั่นแหละ ความกลัว แต่รู้ไหม ความกลัวไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้เสมอไป หลายคนคิดว่าการเทรดคือเรื่องของตัวเลข กราฟ และสูตรลับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือเกมจิตวิทยา คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ตลาด แต่เป็นตัวเราเอง ความกลัวนี่แหละ ตัวดีเลย กลัวขาดทุน กลัวพลาดโอกาส กลัวไปหมด เคยไหม เห็นกราฟพุ่งแล้วรีบกระโดดเข้า สุดท้ายติดดอย หรือเห็นราคาร่วงแล้วตัดใจขาย พอกลับมาดู เอ้า เด้งกลับซะงั้น นั่นแหละ ความกลัวมันบังตาเราอยู่ ทำไมเราถึงกลัว เพราะเราผูกความสุขความมั่นคงไว้กับผลลัพธ์การเทรด เราอยากรวยเร็ว อยากปลดหนี้ อยากมีชีวิตที่ดี แต่ยิ่งอยากมากเท่าไหร่ ความกลัวก็ยิ่งกัดกิน แล้วเราจะทำยังไง จะสู้กับความกลัวได้ยังไง ก่อนเทรดทุกครั้งต้องมีแผน รู้ว่าจุดเข้า จุดออก จุดตัดขาดทุนอยู่ตรงไหน ถ้าไม่มีแผนก็เตรียมตัวเจ๊ง วางแผนแล้วทำตามแผน อย่าให้ความกลัวมาเปลี่ยนแผนเรา อย่าลงเงินทั้งหมดที่มี แบ่งเงินเป็นส่วนๆ อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าพลาดก็ยังมีโอกาสแก้ตัว รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ชอบความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน รู้จักตัวเอง ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว เทรดในแบบที่เราสบายใจ ไม่มีใครไม่เคยพลาด สำคัญคือเรียนรู้จากมัน ความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด จดบันทึกการเทรด วิเคราะห์ว่าพลาดตรงไหน แล้วปรับปรุง อย่าจมอยู่กับอดีต อย่ากังวลกับอนาคต โฟกัสที่การเทรดตรงหน้า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ที่เหลือค่อยว่ากัน ตลาดไม่เคยผิด เราต่างหากที่ผิด Cut loss ให้ไว กำไรปล่อยให้วิ่ง เล่นตามเกม อย่าให้เกมเล่นเรา ลองนึกภาพความรู้สึกตอนเห็นกำไรเขียวๆ ในพอร์ตมันช่างหอมหวาน แต่จำไว้ ความหวานนั้นอาจเป็นยาพิษ ต้องมีสติ ชอบไหมครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเทรดด้วยสติ แล้วเจอกันบนเส้นทางแห่งอิสรภาพทางการเงิน